นะครับ เอาเรื่องการบ้านการเมืองก่อนตอนนี้เขาบอกว่าทั้งนายก ทั้งรองนายกก็มีการแจ้งความมีการฟ้องหมิ่นประมาทฟ้องดูหมิ่นประชาชนเยอะแยะมากมาย นะครับเรื่องนี้ยังเป็นกระแสอยู่นะครับมันทำให้ประชาชนเกิดความกลัวว่าชิบหายแล้วครับวิจารณ์นายกนี่แม่งติดคุกนะเว้ย เดี๋ยวกูจะให้ทนายไปแจ้งความวิจารณ์รองนายกก็ถูกฟ้อง นะครับ นะโดนทั้งกฎหมายหมิ่นประมาทดูหมิ่นเจ้าพนักงานพรบคอมคุกติดตารางนะเว้ย มึงอย่านะ มึงรู้ไหมกูเป็นใครกูเป็นนายกมึงรู้ไหมใครกูเป็นรองนายกนะครับมึงรู้ไหมกูเป็นรัฐมนตรีนะ มึงเป็นใครมึงแค่ประชาชนเท่านั้น นะมึงจะมาวิจารณ์นายกวิจารณ์รองนายกวิจารณ์รัฐมนตรีได้ยังไงมึงใหญ่มาจากไหน มึงต้องเจียมตัวนะ เพราะพวกมึงเป็นแค่ประชาชนนะครับนี่นะครับ หลายๆคนก็ตั้งคำถามว่าเฮ้ย เราเป็นประชาชนต้องเจียมตัวไหมเราจะวิจารณ์นายกก็ไม่ได้รองนายกก็ไม่ได้ รัฐมนตรีก็ไม่ได้อธิบดีก็ไม่ได้ ข้าราชการอะไรต่างๆวิจารณ์พวกมันไม่ได้เพราะพวกนั้น นะมันคนละชั้นกับประชาชนใช่หรือไม่ สังคมก็เริ่มถามมาแล้วครับพี่น้องครับช่วยแชร์ครับ ตอนนี้เท่าไหร่ครับ 2,400 แชร์ไปมันก็จะเป็น 6,000 นะครับ YouTube ก็แชร์ไป TikTok ก็แชร์ไป นะ TikTok ก็แชร์ไปครับแชร์ด้วย นะผมอาจจะจัดรายการแบบกวนส้นตีนแต่ว่าจริงใจไม่ใช่มิจฉาชีพ นะครับอาจจะเป็นคนแนวแบบกวนส้นตีนอะไรต่างๆก็ตรงไปตรงมานะครับ นะ ถึงแม้จะพูดหยาบคายอะไรต่างๆแต่แม่งก็เป็นประโยชน์กับประชาชนนะกูก็อยากจะจัดรายการที่แม่งจะประชาชนสังคมได้ประโยชน์ ทำไมนะเนี่ยหลายคนบอกมึงเป็นแค่ประชาชนมึงต้องเจียมตัวสงบปากสงบคำ นะครับไม่อยากติดคุกอยู่เฉยๆประเทศชาติเป็นของกู กูเป็นผู้บริหารประเทศกูเป็นรัฐมนตรีกูเป็นอธิบดี อะไรต่างๆอย่าวิจารณ์เยอะ นะครับอย่าครับ อย่าทำมาวิจารณ์เดี๋ยวกูจะให้นิติกรจะให้ทนายความไปแจ้งความพวกมึง นะครับนี่คือเสียงสะท้อนกับประชาชนทางโซเชียลว่าเฮ้ย หรือว่าประชาชนต้องวิจารณ์การบริหารราชการของพวกมึงนี่ไม่ได้หรือไง นะครับนะยังไงกันว่าประเทศเป็นของพวกมึงหรือเปล่า นะจะชุมนุมก็ผิดกฎหมาย จะวิจารณ์ก็ผิดกฎหมาย ล่าสุด มีคนส่ง ข้อความมาส่งแชทมาบอกว่าอะไรแค่ไปกดไลค์ นะครับ บางเพจนะครับไม่ใช่เพจผมนะเพจบางเพจเนี่ย โดนตำรวจเรียกไปสอบสวนว่า นะทำนองว่ามึงไปกดไลค์เขาทำไม นะแต่ไม่รู้เพจไหนนะแต่ไม่ใช่เพจผมนะเพจผมนี่กดไลค์กดแชร์กดไปเลยครับ ใครจะกดไลค์ใครจะกดแชร์อะไรต่างๆนะถ้าถูกดำเนินคดีนะเพราะกดเพจผม หรือแชร์เพจผมนะมาหาผมนะครับผมยินดีต้องรับผิดชอบหมด จะเป็นเพื่อนไปโรงพักไปศาลไม่ต้องห่วง นะเพจผมไม่มีทำหอกทำดาบอะไรที่ผิดกฎหมายเลยนะครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์ครับ TikTok ก็เหมือนกันครับ นะครับ YouTube ก็เหมือนกัน Facebook ก็เข้ามาแล้วก็แชร์กันเยอะๆนะ แชร์ไปถึงผู้มีอำนาจว่าทำไมประชาชนจะวิพากษ์วิจารณ์พวกคุณไม่ได้ จะด่าคุณแรงหน่อยไม่ได้หรือไงทนไม่ได้หรือไงเรียกผู้คุณไอ้ไม่ได้หรือไง นะนักการเมือง ข้าราชการก็คือขี้ข้าของประชาชนชื่อมันก็บอกแล้ว ข้าราชการ นะก็คือขี้ข้าของประชาชน นะครับ นะคุณจะเป็นอธิบดีคุณจะเป็นตำรวจทหารข้าราชการคุณจะเป็นนักการเมืองผู้คนคือขี้ข้าของประชาชน นะในเมื่อคุณเป็นขี้ข้าประชาชนและขี้ข้าจะมาแจ้งความหรือจะมาฟ้องจับประชาชนได้ไหม นะครับคนที่ต้องเตรียมตัวคือนักการเมืองเพราะเป็นขี้ข้าของประชาชน ถ้าผมพูดผิดด้วยช่วยโต้แย้งด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นขี้ข้าของประชาชนคือไม่ว่าคุณจะเป็นรัฐมนตรี คุณจะเป็นข้าราชการอะไรต่างๆเนี่ยคุณเป็นขี้ข้าของประชาชนรับใช้ประชาชนและคุณจะมาเนรคุณประชาชนด้วยการแจ้งความจับประชาชน ฟ้องประชาชนดูหมิ่นบ้างอะไรบ้างเนี่ยมันสมควรไหมล่ะ นะครับผมไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะพอเอ่ยชื่อมันก็เป็นไงพรุ่งนี้แม่ก็แจ้งความจับอีกแล้ว นะครับเพราะอะไรเพราะแม่งไม่มีหาอะไรทำวันๆหนึ่งผลงานก็ไม่มี นะ การบริหารราชการก็ล้มเหลวเศรษฐกิจก็ นะแย่ นะใครบอกก็ไม่รู้ นะบางคนเขาก็หาว่ามีนักการเมืองเข้าไปเที่ยวผับแล้วติดเราก็ไม่รู้ หลักฐานไม่ชัดกล้องวงจรปิด ไม่มีมันก็ไม่รับผิดชอบ นะครับโควิดก็แก้ไม่ได้ ประเทศก็ไม่มีเสรีภาพ จะชุมนุมจะรวมตัวจะกินเหล้ากินเบียร์ก็ไม่ได้ เพราะอะไรมีแต่ประกาศพรกเต็มไปหมดประชาชนก็ไม่มีเสรีภาพ จะไปรวมตัวกันก็สักพักเดี๋ยวตำรวจก็แถลงข่าวแล้ว เตรียมรับหมายเรียก ตอนนี้กำลังถอดเทปอยู่ นี่คือประเทศไทยที่เขาบอกว่าระบอบประชาธิปไตย นะมันมีระบอบประชาธิปไตยได้ไหมถ้ามีระบอบประชาธิปไตยมันก็ต้องมีเสรีภาพในการพูด หมามันยังเห่าได้เลยทั้งวันทั้งคืนยังมีกฎหมายคุ้มครองเลย ข้างบ้านไปฟ้องศาลบอกหมาข้างบ้านเห่าทุกวัน นะเท่าที่ผมทราบมามีคนเขาเล่าให้ฟังศาลยังตัดสินว่าเป็นธรรมชาติของหมา ศาลยังไปสั่งให้หมาหยุดเห่าไม่ได้เลยแต่คนเนี่ย นะ นะครับ คนนี่นะครับ มีเสรีภาพในการพูดไม่มีครับพอพูดเสร็จโพสเสร็จไลฟ์สดเสร็จเป็นไง นะครับมีหมายมาถึงบ้านแล้ว นะเองวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเองด่าข้าราชการเองวิพากษ์วิจารณ์ในการจัดซื้อจัดจ้าง นะเองวิจารณ์ไม่ได้เขาจะจัดซื้อจัดจ้างอะไรก็เรื่องของเขาเพราะว่าประเทศของเขา เป็นอย่างนั้นเลยวิจารณ์เสร็จปุ๊บอ้าวรับหมายเรียกวิจารณ์เสร็จรับหมายศาล นะครับนะก็หมายถึงว่าเราเป็นคนเนี่ยไม่มีเสรีภาพในการพูดหมายังมีเสรีภาพในการเห่าศาลยังไม่มีการสั่งเลยให้หมาหยุดเห่าเพราะมันเป็นธรรมชาติของหมาธรรมชาติของคนมันก็ต้องพูดเหมือนผมเนี่ยผมมาจัดรายการเนี่ยผมก็ต้องมีเสรีภาพใครจะมาสั่งให้ผมหยุดพูดหยุดเห่าอะไรผมไม่กลัว ตอนนี้ทนายดังคนหนึ่งฟ้องผมมา2 คดี นะครับหมิ่นประมาทผมก็ไม่ได้สนใจอะไร อย่างมากแพ้คดีก็ติดคุกไปติดคุกออกมาก็จัดรายการต่อไม่มีอะไรครับ นะครับ นะปากของเราหมายังเห่าได้เราอ่ะ ก็ยังสามารถมีเสรีภาพในการพูดได้จริงไหมครับพี่น้องเข้ามาแล้วก็รีบแชร์ถ้าท่านแชร์ไปตอนนี้มัน 3,400 มันก็จะกลายเป็น 7-8,000 ให้ถึงผู้มีอำนาจ เป็นนะก็ไม่ใช่ใช้เอากฎหมายพวกนี้มาปิดปากประชาชนสสพรรคฝ่ายค้านวิจารณ์การทำงานรัฐบาลก็โดนแจ้งความจับ ก็มีนักการเมืองแจ้งความจับมี บุคคลภายนอกมาแจ้งความจับนะ อาศัยตำรวจ นะอาศัยกระบวนการยุติธรรมเป็นเครื่องมือเพื่อปิดปาก ต่อไปพวกเองอย่ามาวิพากษ์วิจารณ์อย่ามาตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลนะ คนก็เลยเข้าใจว่าชิบหายแล้วนี่ตกลงว่าการบริหารราชการแผ่นดินนี้มันสามารถวิจารณ์ได้ไหม นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สังคมเริ่มแล้ว นะ มันเป็นเรื่องที่แปลกมากสถานการณ์ในประเทศไทยตอนนี้ใครวิจารณ์รัฐบาลใครวิจารณ์หน่วยงานของรัฐส่งคนไปแจ้งความจับสสยังเอาตัวไม่รอดขนาดเป็นสสนะเป็นผู้แทนราษฎรมีเอกสิทธิ์ในสภายังเอาตัวไม่รอด ยัง โดนดำเนินคดีพวกหมิ่นประมาทไป รีทวิต บนทวิตเตอร์ ก็ถูกแจ้งความจับ นะครับ นะ ไปแชร์เพจนั้นเพจนี้ก็ถูกแจ้งความจับแต่ไม่ใช่เพจทนายคลายทุกข์เพจทนายคลายทุกข์เนี่ยเป็นเพจที่ นะครับ ให้ความรู้ทางกฎหมายกับพี่น้องประชาชนแบบตรงไปตรงมาแล้วผมไม่กลัวติดคุก นะครับ ใครจะฟ้องหมิ่นประมาทพรบคอมใครจะทำอะไรเนี่ยเต็มที่เลยครับเพราะอะไร เพราะว่าเราต้องพูดความจริงเราต้องเป็นปากเป็นเสียงกับประชาชนตอนนี้ทาง Facebook YouTube ถ้าจะไม่มีเหลือแล้วนักจัดรายการติดคุกติดตารางหมด นะครับ อยู่ในคุกในตารางหมดแล้วไม่มีครับเหลือผมอยู่คนสุดท้าย นะครับเข้าคุกเข้าตารางหมด วันๆก็จะมีส่งคนไปแจ้งความจับแจ้งความจับแจ้งความจับนะ มันก็จะเหลือแต่พวก Facebook คอยอวย นะ อวยผู้มีอำนาจอวยรัฐบาลอวยหน่วยงานของรัฐ จะเหลือพวกนี้แล้ว บางคนเป็นนักข่าวแรกๆก็วิจารณ์รัฐบาลตอนหลังก็ไม่ไหวแล้ววะสปอนเซอร์ก็ไม่มี เอาตัวไม่รอดก็เปลี่ยนเป็นไงเป็นพวกเลียไข่ผู้มีอำนาจ บางคนบางท่านแล้ว นะจากเป็น นักข่าวเป็นอินฟลูเอนเซอร์วิจารณ์รัฐบาลเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนเป็นเลียไข่ นะเลียแข้งเลียขาอะไรต่างๆแล้ว นะครับเพราะอะไรเพราะมันไม่ไหว นะพอวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเชียร์รัฐบาล คุณไปดูใน Facebook ในอะไรต่างๆเดี๋ยวนี้จะมีนักข่าวประเภทรับจ้างเชียร์รัฐบาลเต็มไปหมด ดูจากการแคปชั่นดูจากการพูดอะไรต่างๆอวยทุกอย่างเพราะอะไร เพราะมันต้องเพื่อความอยู่รอดต้องได้เงินได้สปอนเซอร์ได้อะไรต่างๆได้โฆษณานี่คือเนี่ยสังคมเป็นเงี้ย นี่คือประเทศเรานะนี่ผมเล่าให้ท่านฟังนี่ตรงไปตรงมาด้วยผมไม่ได้เอ่ยชื่อใครมึงไม่ต้องส่งหมายมาให้กู กูก็โดนอยู่2 คดีแล้ว นะครับแต่ผมไม่เป็นไรนะครับผมพร้อมติดคุกนะ ไม่มาร้องขอชีวิตอะไรใครก็ถึงเวลาก็เข้าคุกไป นะเข้าคุกไปแล้วก็ เอาหนังสือหนังหาเข้าไปอ่านในคุก นะครับหนังสือธรรมะอะไรจะได้มีเวลาทบทวนตัวเองนะถ้าวันหน้าติดคุกไปแต่ออกจากคุกมาก็จัดรายการเหมือนเดิม นะแล้วก็เป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชนเหมือนเดิมอันนี้ก็เล่าให้ฟังเรื่องแรก ใคร